ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนถ่าคอกงัวของ อบต. กุ้งนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาอีกแล้วเด้อ เป็น EP ที่ 34 แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นมีงัวแม่ลูกคู่นี้นะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็มีงัวท้องมาให้อีกสี่โตนะครับ พร้อมกับงัวสาวอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ เอางัวท้องก็มีทั้งงัวขาวงัวแดงนะครับพี่น้องครับ อยากได้คู่ใดเดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งกัน สำหรับคอกงัวของ อบต. กุ้งนะครับเนาะ ผู้ใดโทรไวก็เป็นได้ก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าเบิดทุกคลิปนะครับพี่น้องครับ นี่ เอา พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนสะอาด ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม อยากได้ตัวใดนะครับเนาะ เห็นแล้วโทรก่อนนะครับพี่น้องครับ ได้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งรายละเอียดชัดๆ กันทีละตัวนะครับเนาะ เอา บ่เสียเวลาครับ แดดฮ้อนพี่น้อง เอากะจิไปไวๆ เลยนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทาง อบต. ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของไอ้บุญชู แล้วก็ FC ของ อบต. ครับผม ครับ มื้อนี้ก็ อบต. ก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้อง ก็มีทั้งงัวท้อง งัวแม่สาว แล้วก็งัวแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรการติดต่อก็เบอร์โทรก็ 0640540616 ไอดีไลน์ก็ใช้เบอร์นี้ เฟซบุ๊กก็บัณฑิต สุรป้องครับผม การรับประกันตำหนิก็รับประกันตำหนิสากลนะครับพี่น้อง ขาโทขาถอนมดลูกออก นมติ่งนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เนี่ย อบต. สิแจ้งในคลิปอีกเทื่อนึงนะครับผม
ครับ
ก็คลิปว่างหันก็จวดจ้าดคราวเดียวครับกับไอ้บุญชูนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เฮานะครับ ว่างหันก็ขายเบิดคราวเดียวครับไอ้บุญชู
อยู่นี่ก็สิเปิดต่ำๆ ต่อได้อีก
ครับ
ส่งฟรี 100 โล
ครับผม
แล้วก็เอารถมาแก้วหังพิเศษ
แม่นครับผม
อ่ะ นะครับ ตัวแรกเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ครับผม
เอาตัวขาวตันๆ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นงัวออกสีคือหมีแพนด้าเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
<laughs>
เป็นงัวขาวแล้วก็หุ่นอ้วนๆ แข้งขาดำโบดนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นงัวท้องเนาะ อบต. เนาะ
ครับผม
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับพริกแดงครับผม ได้ 8 เดือนแล้วครับ
พริกแดง 8 เดือนนะครับพี่น้อง สัมพ่อเพิ่นเต็มคัก ลูกใดครับ
เป็นลูกที่สองครับผม
เป็นลูกที่สองได้เด้อครับพี่น้อง ส้นสูงล่ะครับ อบต.
ความสูง 137 ครับผมเบียด
130
140 ครับ ไอ้บุญชู
เบียด 140 นะครับ 137 ห่วงหางเป็นปุ่มเลยพี่น้องครับ เราสิพาย่างเบิ่งนะครับ ผู้ใดมักงัวสีแบบนี้อ้วนๆ อยู่นะครับเนาะ เป็นเครื่องอมนะครับเด้อ แต่ว่าจะได้ในเรื่องของความบวดตรงข้างตรงหน้าตรงขานะครับ เบิ่งเล็บนะครับพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหา เดี๋ยวจะได้ให้เบิ่งถ่ายย่างนะครับ เบิ่งข้างๆ ก่อนนะครับ ที่ถามราคาให้นะครับ จังเบิ่งรายละเอียดอีกนะครับ อันนี้ผมทันฮู้ราคาจักโตนะครับเด้อ ตัวนี้ อบต. เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 27,500 ครับผม
นี่ 27,500 นะครับ พี่น้องต่อได้อีกนะครับเนาะ ส่งฟรี 100 โลนะครับ เอารถมาแก่เอา หังลดได้อีกหลายนะครับเด้อ 27,500 นะครับ
งัวสิออกลูกเลยที่ครับ เอ้ย มันชั่ว
เออ อันนี้งัวคือมันใกล้คลอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิเบิ่งหน้าตรงนะครับ หน้าตรงนี่ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่าหูสั้นหูยาวส่ำใดเนาะ ผู้ใดมักแบบใดก็เอาแบบนั้นนะครับ ก็จะถ่ายเห็นสัดส่วนที่มันชัดเจนนะครับพี่น้อง นี่ อ้วนดี 27,000 ก็ได้ตัวอ้วนลึกเลยล่ะครับพี่น้อง ก็จะเป็นในลักษณะเด่นของความลึกนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ 27,500 นี่เบิ่งมุมชัดๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับอ้วนๆ เดี๋ยวสิไล่ พยายามให้ไล่ให้เบิ่งท้ายยางนะครับเด้อ โคนหางใหญ่ๆ เดี๋ยวจะอวยให้ดูข้างขวานะครับ เห็นแล้วเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็พอเอานะครับเนาะ นี่ม้วนคักเด้อครับพี่น้อง เอา ผู้ใดหาหมีแพนด้าอยู่นะครับ ตัวนี้เลยล่ะ เออ นะครับ แค่เพียงตัวแรก พวกนมตุ่มนมติ่งนี่ตำหนิยังบ่มีนะครับพี่น้อง
บ่มีครับ ตัวนี้บ่มีครับผม
มักแบบใดก็เบิ่งเอา ถามเอาอีก สงสัยหยังนะครับเนาะ สูก็จะถ่ายให้ดู แต่ว่ามักพวงหางใหญ่ๆ เนี่ยก็ตัวนี้เลยครับ เอ้ย พวงหางยาวๆ นะครับเนาะ ปุ่มๆ นี่ เบิ่งมุมนี่นะครับ พอเอาพี่น้องครับ พอต่อได้ล่ะครับผม เพราะว่าต่อได้อีกนะครับ นี่บ่ถึง 30,000 พี่น้องครับ แต่อ้างนี่แหละ เบอร์ 2 ครับผม อันนี้
ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกมั้งพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัว
แม่สาวท้องแรกครับ
เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องครับ ท้องแรก ตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับ
ตัวเบอร์ที่ 2
เปอร์เคครับผม เปอร์เค
ยังก่อน
ครับ เปอร์เคครับผม
โอปอเช่นะครับพี่น้องครับ งัวท้องแรกท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ 7 เดือนแล้วครับผม
7 เดือนนะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้เนาะ
ครับผม TF 2232 ครับผม
อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูง 137 ครับผม
137 นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวบดนะครับพี่น้องครับ แล้วก็จะได้ในเรื่องของติดลายแฟนซีมานิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เออ นี่เด้อ เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับ เบื้องหน้านะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ อบต. เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 26,000 บาทครับผม
อ่ะ ตัวนี้ 26,000 นะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าน้องเขามีนมติ่งด้วยครับไอ้บุญชู
ตัวนี้มีนมติ่งติ่งหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ติ่งข้างทางพุ่นติ่งเดียวครับ
26,000 นะครับเด้อ ดูมุมนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้เครื่องบดเต็มดีนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เบิ่งแผ่นหลังพี่น้องเห็นชัดบ่ เดี๋ยวสิไว้เบิ่งข้างอีกข้างหนึ่ง นี่ด้านข้างด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับ เราจะดูด้านขวานะครับ นี่ ตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ เห็นชัดไปพี่น้องเด้อ คุณช่วยสิอวยงัวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ อีกนะครับเด้อ เราสิไล่งัว อวย เดินลูกเดิน
เดินลูกเดิน
เออ เดี๋ยวสิอวยเบิ่งข้างซ้ายของงัวซื่อๆ หรอกครับผม นี่ เดี๋ยวที่รอเบื้องข้างซ้ายน้องเขา เห็นชัดไป 26,500 เนาะ
26,000 ซื้อครับ
โอ้ 26,000 ซื้อๆซ้ำพี่น้อง
ครับอันนี้คืองัวท้องนะครับ
นี่
มันท้องใหญ่แล้วครับผม
อันนี้คืองัวท้องเนาะ ปอร์เช่นะครับเนาะ นี่เบื้องด้านข้างด้านนี้ เอา 26,000 ซื้อๆ นะครับพี่น้อง ต่อได้อีก
ครับ นะครับ หางกับบ่ดอกบ่แซมดอก
หางบ่ดอกบ่แซมตัวต่อไปครับ
ครับ เอาแม่หัวโล้นธรรมชาติครับ
ตัวที่เด็ดครับผม ตัวที่เด็ดนะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงัวที่หนาใหญ่อ้วนลึกนะครับพี่น้องครับ เป็นโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่บ่พลาดครับ ตัวนี้ท้องจักเดือน ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนแล้วครับ กับ KF72 ครับ ไอ้สีประดู่ครับผม
สีประดู่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่นะครับ ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ 137 ครับผม
137 นะครับ จะได้ในเรื่องของหุ่นลำลามลำลามเลยพี่น้องครับ นี่หูสั้นๆ ตัวนี้เป็นบราห์มันนี่ทรงปานเลือดร้อยครับผม อ่ะ หนังหนา ต่างคอยุ่ยๆ ย่อยๆ นะครับเนาะ อ่ะ เบื้องนี่หน้าตรงนะครับเด้อ นี่ช่วงหูเป็นจังได ช่วงไหล่เป็นจังได เบิ่งเอา หูสั้นหูยาว ผมสิให้เบิ่งมุมนี้ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันนี่ก็แคปไว้เอาก็ได้พี่น้องครับ หรือเบิ่งซ้ำๆ ก็ได้เนาะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมสิอวยให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเนาะ เบิ่งทางท้ายเด้อครับพี่น้องเด้อ อวยเบิ่งข้างซ้ายก็ยังถามราคาให้นะครับ เบิ่งท้ายยางทาเก้าขาบ่มีปัญหา เอาจอดลูกบัดนี้ เดี๋ยวจะ อันนี้คือได้ให้ยางซื่อๆ นะครับ พยายามอวยให้ถามหน่อย ถามจังหวะสวยๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่ มุมนี้นะครับ จะได้เห็นราคาที่มันชัดเจนนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใจเย็นๆ หาจังหวะงามๆ ถามราคาให้นะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่ยืนงามแล้ว บุญทุกที่ถามราคาเราได้บัดนี้พี่น้อง เอาตัวนี้ อบต. เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
27,500 ครับผม
27,500 อ่ะ พี่น้องเอากาย แล้วแต่พี่น้องนะครับ นี่ผมสุดท้ายเบิ่งซื่อๆ นะครับ
งัวท้องราคา 20,000 กว่าไปเดาพี่น้อง
ถามว่าตัวนี้เป็นเตาว่าถามผมแม่นบ่ อันเต้นคุบโลดพี่น้อง
ราคา 20,000 กว่า อบต. จักสิหามาจังได๋ครับพี่น้อง
นี่ละ นี่นะครับ เอาพี่น้องพิจารณาเอาเนาะ ถ้าถามว่าพอซื้อบ่ก็เป็นตาเต้นคุบนะครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
นี่แข้งขานี่บ่มีปัญหานะครับ ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เด้อครับเด้อ ถูกอกถูกใจบ่พี่น้องก็พิจารณาเอาในงัวตัวนี้แหละครับ เบิ่งเอามักตัวใดนะครับเนาะ นอกตั้งๆ เนาะ เบิ่งหางนะครับ เบิ่งท้ายยางนะครับ เงาหางนี่บักใหญ่เลยล่ะพี่น้อง เอา เป็นไส้บราห์มันสมัยใหม่นะครับ ตันๆ นะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเอา อ่ะ นี่นะครับเด้อ เอา นี่ อ่ะ หูถึงเชื่องพร้อมนะครับพี่น้องครับ สามเบอร์แล้วเนาะ อบต. เนาะ
ครับผม
เบอร์ที่ 4 อะครับ
เอาแม่ลูกเทพดีครับ
เอาแม่ลูกเทพนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเบิ่ง คู่ต่อไปนี่เป็นแม่หัวโล้นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันเนาะ มันช่วยเบิ่งตัวนี้คักๆ ก่อนนะครับ นี่เด้อ เอาตัวนี้ 27,000 นะครับ ต่อไปสิพาเบิ่งแม่หัวโล้น อันนี้ใส่ 150 กว่าเด้อครับ แม่เพิ่นพี่น้อง
ครับผม
150 กว่า เป็นงัวหัวโล้นแดงบดใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกเทพ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้นะครับเนาะ ตัวนี้ อันนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ 68 ครับผม
ลูก KF68 นะครับพี่น้องครับ กะเขาบ่ทันเกิด สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดแต้มเขามาแล้วล่ะครับ ครับ มันบ่เกิด 68 แข้งขาใหญ่จักเดือนล่ะครับ
ได้ 3 เดือนแล้วครับผม
ประมาณ 3 เดือนนะครับพี่น้องครับ เอา อากาศร้อนๆ อยากกินนมแม่นะครับ นี่เบิ่งแม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมุมนี่ ตัวนี้ลูกเทพคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ บดลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นลูกตัวที่ 2 ครับผม
เป็นลูกตัวที่ 2 แม่ไอ้ทับไป
ยังครับผม
แม่ยังทันได้ทับเด้อครับ เอาเบิ่งมุมนี้ก่อนพี่น้องครับ บ่รู้ว่าจะเห็นชัดบ่นะครับเนาะ อันนี้โคมบักใหญ่เลยล่ะครับผม อบต. เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้ 43,000 บาทครับผม
43,000 คืองัวหัวโล้น คือใส่บักใหญ่เด้อครับ เฟรม
แม่นครับ
150 กว่านะครับพี่น้องครับ ลูกก็หนาพร้อม เอาพ่อไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ได้เลยล่ะคุ้มฝูง ไข่ดำนะครับ เอาเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอก
แต่ว่าแม่เพิ่นมีติ่งหน่อยนิดนึงครับ
แม่มีติ่งนะครับพี่น้อง นมติ่งนะครับ
ครับผม
นี่หน้าตา เอา นี่ละ นี่กล้ามเนื้อลูกบักอย่างหลายเลยเด้อครับพี่น้อง แต่สิพาเบิ่งทางนี้นะครับ เออ ลูกก็ไม่หิวนมอย่างน้ำไทยคีบุ เออ นี่นะครับเนาะ พุ่น นี่นะครับเด้อ เอาเดินเดิน เดี๋ยวสิแยกออกจากกันให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เออ เอา เออ นี่ เบิ่งมุมนี้นะครับ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวผมหาจังหวะถ่ายลูกเพิ่นก่อนนะครับ อยากให้เห็นลูกนะครับเนาะ นี่ ลูกเบิ่งเหลี่ยมโตก็ได้พี่น้องครับ นี่
โอ้ย เบิ่งหนอกเพิ่น ไอ้บุญชู
เบิ่งหนอกบักใหญ่ไหมพี่น้องครับ อยากเห็นชัดๆนะครับเนาะ
มาลูกมา
เออ นี่นะครับ อ่ะ เออ นี่ เอา หูสั่นนะครับแม่เพิ่น เออ นี่ เบิ่งลูกเพิ่น เบิ่งหน้า นี่ คู่นี้แหละ เออ นี่ เอา เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ เอา 43,000 ตัวเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ขาแข้งขาเหยียดดีแล้วก็ขาใหญ่เด้อครับพี่น้อง เออ นี่ เอาเบิ่งมุมนี่ชัดๆก่อน เออ ผู้นี่เห็นหน้าชัดปานใด เอา กลับไปกินนมอีก เอา น่าจะเห็นชัดแล้วล่ะพี่น้องครับ อ่ะ มาเอานะครับ ยังเหลืออีกสองเบอร์ให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละครับ พวกขาทกขาถอนนี่ยังบ่มีดอกตำหนิครับผม
ครับผม
นี่ได้ลูกใหญ่ครับโพด นี่ยางเด็ด เอาคู่ต่อไปครับ เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเป็นงัวท้องครับผม
เป็นงัวท้องนะครับ อ่ะ งัวท้องอีกตัวหนึ่ง เบิ่งแล้วเดี๋ยวไปกับเป็นงัวท้องสาวเด้อพี่น้องตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ใส่ 140 เท่าไหร่บุ เต็มดีอยู่ ยังไปเบิ่งกัน อ่ะ โอ้ ตัวนี้ยาวเต็มดีเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้บดยาวพร้อมนะครับเนาะ หางจนสิลากดินพุ่นละ ตัวนี้ท้องพอได้ครับ อบต.
ตัวนี้เป็นแม่สาว
เออ ท้องแรกนะครับ
ท้องกับซิโก้ครับผม
ท้องซิโก้ จักเดือนละครับ
6 ถึง 7 เดือนแล้วครับไอ้บุญชู
6 ถึง 7 เดือนนะครับพี่น้องครับ อ้าว ตัวเต็มดีสูงเท่าไหร่ครับ
สูง 145 ครับผม
145 ได้นะครับเด้อ หางยาว เอา ซ้ำยืนดีราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 35,000 บาทครับผม
35,000 พี่น้องเห็นบ่ ตัวใหญ่สิล่ะครับผม 35,000 เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่ อยากได้มาหูสั้นๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆนะครับเนาะ นี่ยืนดีหลังเต็ม ท้องจักเดือนแล้วก็
ได้ 6 ถึง 7 เดือนแล้ว
ประมาณ 6 ถึง 7 เดือนนะครับเด้อพี่น้อง นี่เล็บบ่มีปัญหาหน้าตรงนะครับ หน้าตรงนี่เบิ่งหูช่วงใดเด้อ ผู้ใดมักหูสั้นหูยาวส่วนใดก็เบิ่งเอาพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งท่ายางนะครับพี่น้อง ดูท่าเดินแล้วก็เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่งการก้าวขา เออ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เอาแข้งขาใหญ่ๆ เนื้อตัวดีเลยล่ะครับพี่น้องครับ เป็นงัวจะออกทรงขันว่างามกับสวยสมุดนะครับ
อ้วนปึกเลยครับ
อ้วนหนาบึก เบิ่งกล้ามท้ายบักนาวตัดนะครับเนาะ หางยาวจนสิลากดินนะครับ เอานี่แหละ ตำหนิกับบ่มีหยังเล่นบ่ครับ
บ่มีครับ
ไม่มี
นมกับบ่ติงครับตัวนี้
นมบ่ติง เบิ่งท่าทกขาก้าวขานะครับ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งอ้อมอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่ง อันนี้คือผมพยายามไล่ให้ เดมือไล่ให้มันย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ จะได้เห็นว่างัวมีปัญหาขาถกขาถอนบ่นะครับเนาะ อันนี้บ่มีนะครับ นี่เงาหางบักใหญ่นะครับเนาะ ตัวหนึ่งงัวสาวนี่ก็เป็นงัวตัวใหญ่เด้อครับ ตัวต่อไปนะครับเนาะ นี่ คนหางใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ 35,000 หนึ่งต่อรถ ต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวสาวตัวนี้ก็ 140 เท่าไหร่บุ ส้นสูง
145 ครับผม
145 ได้ เอาตัวนี้สาวเป็นงัวที่ลำยาวนะครับเนาะ สาวลำยาวโบดนะครับ กะติเบิ่งแล้วก็จะทรงสาวใกล้ผสมแล้วล่ะพี่น้อง ลูกของพ่อใดบุครับ อบต.
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับผม
ลูกพริกแดงนะครับพี่น้อง ลูกพริกแดงนะครับ นี่นะครับเด้อ เนี่ยลูกพริกแดงเดี๋ยวเบื้องหน้าก่อนนะครับเนาะ นี่ลูกพริกแดงนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเบื้องเนื้อตัวเบื้องหลังนะครับ ลูกพริกแดงน้องเขาอายุปีเท่าไหร่แล้ว
ตัวนี้ได้ปี 7 เดือนแล้วครับผม
ปี 7 เดือนนะครับเด้อ มุมนี้ย้ำยืนนะครับ แต่ว่าอาจจะย้อนแสงในมุมนี้ครับ ปี 7 เดือนนะครับเนาะ กับประมาณ 19 เดือนเด้อครับพี่น้อง นี่เป็นเครื่องโบด สูง 145 ได้ เป็นงัวที่โครงสร้างสูงใหญ่บักคักเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ตัวใหญ่จริงๆ เดี๋ยวผมอวยงัวให้หันหน้าทางพุ่นออกไป เดี๋ยวผมอวยงัวเข้ากันพี่น้อง ยืนจะได้พี่น้องจะได้เห็นสีมุม เห็นมุมชัดๆ นะครับเนาะ อดใจรอ ที่ผมอยู่ท้ายข้างนี้ กะมุมนี้ก็น่าจะโอเคกว่า
บ่มีด่าง มันบ่มีด่างดอกครับพี่น้อง
บ่มีด่างนะครับเนาะ
ครับผม
เอาใหญ่ๆ งัวสาวตัวนี้ อบต. เปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไว้ 25,500 ครับ
25,500 นี่พี่น้องครับ งัวสาวตัวบักใหญ่ใส่ 145 เอาไปอีก น่าจะผสมได้เลยแหละครับ บ่โดนกะสิเป็นสัตว์ดอกตัวนี้
ครับผม
เอาเลือกเอานี่แหละของ อบต. กุ้งนะครับเนาะ มักตัวใด เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อ เป็นงัวโบด บ่แดง เอ้ย บ่ด่างนะครับ บ่ปาน เป็นงัวแดงนะครับ พี่น้องครับ นี่เบิ่งแผ่นหลังแนวหลัง หน้าตรงเป็นยังไงนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเดินดูให้ดูอ้อมๆ นะครับ นี่แหละครับผม ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะย่างมุมไกลๆ ให้เบิ่งกว้างๆ อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ แต่ละตัวเป็นยังไงก่อนที่จะปิดคลิปครับ เอามีอยู่หกเบอร์ นี่เบิ่งการเดินการย่างนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งมุมไกลๆ นี่นะครับ มื้อนี้ อบต. ก็มีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ไผโทรไว้ได้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ